วันนี้มากันทั้งหมดกี่คน
มาสิบสองลาสองค่ะ
วันนี้นะ เราจะมีการตรวจเครื่องแต่งกายขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
วันนี้แต่งกายไม่เรียบร้อย ใส่ถุงเท้าผิดระเบียบเจ็ดคน ทรงผมผิดสามคนค่ะ
วันนี้ก็จะมีตรวจอุปกรณ์การเรียนด้วยนะคะ ขอตัวแทนด้วยค่ะหนึ่งคน
เตรียมอุปกรณ์ออกมาค่ะ
นัทอยากเป็นอะไรในอนาคต คุณครูครูไม่ได้นะครูก็เลยนะ ว่าจะสอนตอน เราอยากได้อะไร
วันนี้อุปกรณ์การเรียนครบทุกคนค่ะ
ศึกษาเคารพ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
รายงานค่ะ วันนี้มีนักเรียนทั้งหมด สิบสองคน ลาสองคนค่ะหนึ่งคนค่ะ แต่งกาย แต่งกายถูกผิดระเบียบเจ็ดคนนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์การเรียนครบทุกคนค่ะ
โอเคนะครับ สำหรับคนที่แต่งกายผิดระเบียบนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครูก็จะให้ไปบำเพ็ญประโยชน์นะครับ เพื่อที่จะเป็นการปรับปรุงนะครับ แล้วเดี๋ยว พอเราบำเพ็ญประโยชน์เสร็จแล้วเนี่ยคราวหน้านะครับครูก็อยากให้เราไปปรับปรุงเรื่องเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องถูกบำเพ็ญประโยชน์เนาะนะครับการบำเพ็ญประโยชน์ก็มีประโยชน์นะครับ เป็นจิตอาสานะครับ ให้พวกเราเนี่ยได้ฝึกตัวเองด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยว หลังจากนี้ก็คงจะให้แยกย้ายเข้าห้องเรียนนะครับ
ทำความเคารพค่ะ
ขอบคุณค่ะ